ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคมนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้ต้องบอกว่า ตัวชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นค่อนข้างที่จะมีทักษะความรู้ความสามารถในช่วงนี้ในการทำงานเป็นอย่างดี อาจจะมีบ้างที่ค่อนข้างที่จะต้องมีปัญหากับบริวารหรือลูกน้อง ที่จะต้องคอยควบคุมหรือคอยดูแลเอาใจใส่มากเป็นพิเศษ มิฉะนั้นแล้วอาจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะเดือดร้อนในเรื่องของการทำงานก็อาจเป็นไปได้ การงานของชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้ คุณค่อนข้างที่อาจจะต้องรับมือเกี่ยวกับในเรื่องของการงานค่อนข้างมาก หลายอย่างค่อนข้างที่จะทำให้คุณนั้นอาจจะงานล้นมือทำให้คุณนั้นอาจจะต้องทยอยหรือแบ่งในเรื่องของหน้าที่การงานให้กับลูกน้องหรือคนรอบข้างได้ช่วยเหลือ แต่คนที่อยู่รอบข้างที่ช่วยเหลือหรือบริวารนั้น ก็มักจะสร้างความเดือดร้อนให้คุณนั้นต้องมานั่งปวดหัวมากเลยทีเดียว แต่ถ้าหากคุณวางแผนให้รอบคอบเกี่ยวเรื่องของการทำงาน วางการดำเนินงานให้อย่างมีความละเอียดรอบคอบ เพื่อให้ลูกน้องหรือบริวารทำตามขั้นตอนอย่างที่คุณนั้นกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ ความเสียหายต่างๆนั้นก็อาจจะลดน้อยถอยลง การงานในช่วงนี้ของคุณนั้นค่อนข้างที่จะขึ้นขึ้นลงลง แต่ด้วยทักษะและความสามารถของคุณนั้นก็จะสามารถผ่านและเอาตัวรอดไปได้เป็นอย่างดี ดังนั้นในช่วงนี้หากคุณได้รับงานอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องพินิจพิจารณา หรืออาจจะอยากหางานทำในช่วงนี้ก็อาจจะต้องพินิจพิจารณาให้รอบคอบ ตัวคุณนั้นมีความสามารถในการทำงานที่ดีอยู่แล้ว แต่ก็อย่าทำอะไรให้มันเกินความสามารถหรือล้นมือจนเกินไป ซึ่งอาจจะเป็นผลเสียกับคุณได้ในอนาคต การงานในช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวัง อย่าให้เกิดข้อผิดพลาด เพราะไม่ฉะนั้นแล้ว โอกาสที่จะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายของคุณนั้นติคุณได้ อย่างที่คุณนั้นก็อาจจะต้องจำยอมก้มหน้ารับกรรมไป เนื่องมาจากว่าความผิดที่เกิดขึ้น อาจจะมาจากสิ่งที่คุณไม่ได้ทำ อาจจะมาจากสิ่งที่คุณได้มอบหมายให้คนอื่นเป็นผู้ช่วยเหลือดูแล หรือว่าคุณอาจจะดูแลงานได้ไม่ทั่วถึง แต่ถ้าหากคุณรอบคอบ และสามารถจัดงานให้เป็นระเบียบรอบคอบได้เป็นอย่างดีแล้ว การงานของคุณนั้นก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ปราศจากข้ออุปสรรคใดๆ อันจะทำให้คุณนั้นเดือดร้อนในเรื่องของการงาน ดังนั้นโดยภาพรวมการงานของคุณในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ขอให้คุณนั้นรอบคอบในเรื่องของการทำงาน แม้งานจะเข้ามามากสักเท่าไหร่ ก็อาจจะทำให้คุณนั้นรับมือได้อยู่อย่างไม่มีปัญหา ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนตุลาคมนี้ ในเรื่องของการเงิน การเงินในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีกรกฎต้องบอกว่าการเงินของคุณส่วนใหญ่นั้นมักจะได้จากตัวหรือฝีไม้ลายมือของคุณเองหรือจากความขยันหมั่นเพียรที่คุณได้ลงไม้ลงมือในการที่จะทำมาหากินทำให้คุณได้รับผลตอบแทนในสิ่งที่คุณได้คาดหวังเอาไว้แต่เดือนนี้อาจจะทำให้คุณนั้นเหน็ดเหนื่อยหรือหาช่องทางในการทำมาหากินนั้นค่อนข้างที่จะยากลำบากอยู่พอสมควรแต่ก็ขอให้คุณมีน้ำอดน้ำทนขอให้คุณนั้นมีความตั้งอกตั้งใจการงานทุกอย่างที่ว่ายากคุณก็จะสามารถสำเร็จผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคุณจะมีความมั่นใจในตนเองค่อนข้างสูงงานอะไรก็แล้วแต่ที่จะมีอุปสรรคทั้งหลายแหล่คุณก็จะสามารถฝ่าฟันไปได้ทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จและคุณก็จะได้โชคลาภเงินทองอย่างที่คุณนั้นตั้งใจและปรารถนา การเงินของคุณในช่วงนี้สิ่งที่จะต้องระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือคุณอาจจะต้องใช้จ่ายไปเกี่ยวกับในเรื่องของยวดยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซ่อมแซมหรือในการที่บางคนของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นต้องการออกยานพาหนะใหม่ๆก็มีความเป็นไปได้สูงซึ่งคุณนั้นอาจจะเสียเงินไปกับเรื่องทำนองนี้ได้เช่นเดียวกันแต่ส่วนใหญ่แล้วการเงินของคุณนั้นก็ค่อนข้างที่จะนิ่งและสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเองคุณจะสามารถทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จและได้เงินทองอย่างที่คุณหมายมั่นปั้นมือ รวมถึงอาจจะได้โชคลาภทางการเงินที่ดีจากสิ่งที่คุณนั้นได้มีความเพียรพยายามที่จะทำ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานใหม่ๆโครงการใหม่ๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณลงมือทำเองคุณจะประสบความสำเร็จและได้เงินได้ทองอย่างที่คุณตั้งใจและปรารถนา ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนตุลาคมนี้ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้สำหรับคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้คุณอาจจะเจอเจอคนที่ค่อนข้างที่จะถูกอกถูกใจและบางคนที่ยังกำลังคบหาหรือกำลังศึกษาดูใจกันอยู่ก็อาจจะตกล่องป่องชิ้นกันซึ่งอาจจะตกล่องป่องชิ้นกันซึ่งจะมาเป็นแฟนกันก็อาจเป็นไปได้ในช่วงนี้คุณอาจจะมีเป้าหมายในการเดินทางใหม่ๆหรือในการเที่ยวเตะและอาจจะได้พบเจอเจอกับคนที่คุณสนอกสนใจเป็นอย่างยิ่งในเรื่องของความรักในช่วงนี้สำหรับคนโสดของชาวลัคนาราศีกรกฎ บางทีนั้นคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคนที่เข้ามาบางคนนั้นอาจจะหวังผลประโยชน์กับคุณทำให้คุณเดือดร้อนหรือไม่จริงใจกับคุณก็อาจเป็นไปได้เพราะช่วงนี้คุณอาจจะดูเป็นคนที่มีเสน่ห์พูดจาดีจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะเป็นที่หมายมั่นปั้นมือของคนหลายๆคนบางคนนั้นก็อาจจะเข้ามาดีปรารถนาดีหรือรักคุณอย่างจริงจังแต่บางคนนั้นก็อาจจะหวังผลประโยชน์หรือต้องการอะไรจากคุณมากเสียกว่าความจริงใจที่จะมีกับคุณ ในช่วงนี้คุณอาจจะเดินทางท่องเที่ยวมากเป็นพิเศษสำหรับคนโสดแต่ก็อย่าลืมว่าหากไปเจอเจอใครก็ลองใช้ระยะเวลาในการศึกษาดูใจกันให้แน่แท้เพราะจะทำให้คุณนั้นคัดกรองคนที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตคุณสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะรักใคร่กันดีเป็นพิเศษจะมีการเอาอกเอาใจใส่กันจะมีความรักที่หวานชื่นต่อกันมากเป็นพิเศษอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยว มีการพักผ่อนหย่อนใจระหว่างคุณกับคนในครอบครัว ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงมาก ช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความเข้าใจผิดบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคู่ครองของคุณก็อาจเป็นไปได้ ดังนั้นในช่วงนี้หากมีข้อสงสัยอะไรก็แล้วแต่ ควรจะพูดหรือถามกันตรงๆ คุณก็จะได้รับคำตอบ หรือคลายข้อสงสัยทำให้ความรักของคุณนั้นราบรื่นไม่เป็นปัญหาในการครองชีวิตคู่ของคุณและคู่ครองของคุณ เพราะบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดที่คุณนั้นอาจจะระมัดระวังหรือระแวงไปเองก็อาจเป็นไปได้ ดังนั้นในช่วงนี้ความรักของคุณจริงๆค่อนข้างที่จะราบรื่นและสดใสมากเลยทีเดียว คู่ครองของคุณจะเป็นที่ปรึกษาที่ดี จะเป็นคนคอยให้การสนับสนุนให้กำลังใจกับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้มากพอสมควร ถ้าหากคุณรู้อย่างนี้แล้ว ก็ขอให้คุณนั้นพยายามเอาอกเอาใจใส่ ซื่อสัตย์ซึ่งกันและกัน ชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะนำพาตัวเองและครอบครัวให้เกิดความเป็นปึกแผ่น เกิดความมั่นคงในชีวิตรักและในชีวิตครอบครัวในช่วงนี้ได้เป็นอย่างสูง